ในบ้านของเรา อบอุ่น ใน บ้านของเรา
สวัสดีครับผมอานัส ฬาพานิชนะครับสำหรับวิกฤตที่เกิดขึ้นในครอบครัวของผมนะครับก็น่าจะเป็นช่วงที่เกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับพอดีผมเป็นคนจังหวัดนนท์นะครับบ้านคุณย่าจะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ น้ำท่วมหนักมากพอสมควรนะครับแล้วคุณย่าเองก็ไม่ค่อยสบาย ท่านเดินไม่ค่อยได้ครับอายุก็90กว่าแล้วนะครับก็บ้านก็เป็นบ้านชั้นเดียวเวลาน้ำท่วมก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่าท่วมถึงหน้าอกนะฮะแล้วก็คุณย่าก็ไปไหนไม่ได้นะครับก็ต้องช่วยเหลือกันยกใหญ่พอสมควรนะครับแต่โชคดีที่ว่าที่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่น้ำท่วมขังนะครับมันจะเป็นน้ำท่วมแบบว่าตามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับก็ยังมีเวลาช่วยเหลือกันนะครับคุณพ่อก็จะกลับมาดูแลคุณย่าคุณป้าก็จะมาช่วยกันก็คือต้องช่วยกันขนของช่วยกัน โอ้โหค่อนข้างจะลำบากพอสมควรแต่เราก็ได้เห็นความสามัคคีภายในครอบครัวนะครับก็ได้ช่วยเหลือกันแล้วก็รู้สึกว่า คุณพ่อก็น่ารักมาดูแลคุณย่าเราเองเป็นหลานเราก็รู้สึกเราก็ ภูมิใจตัวคุณพ่อนะครับก็รู้สึกว่าท่านก็รักคุณย่ามากเหมือนที่เรารักเลยนะฮะแล้วก็พอผ่านช่วงนั้นไปเนี่ยเราก็ได้ช่วยกันบูรณะบ้านที่ ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะครับก็มีการ ปูพื้นใหม่เพราะว่าบ้านเป็นพื้นไม้เวลาน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะมีการยกตัวมีการแบบว่าโก่งมันก็เดินไม่เหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องทำใหม่ ก็ต้องช่วยกันทำบ้านใหม่ยกบ้านใหม่แต่สุดท้ายก็ความสามัคคีในครอบครัวนะครับก็ทำให้มันผ่านไปด้วยดีนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกๆอย่างที่เรานำเสนอในวันนี้ ทุกๆเรื่องราวนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมอย่างมากนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับ บ้านของเรานะครับ ย้ายจากเวลาเดิมนะครับ มาอยู่ทุกวันพฤหัสตอนเช้า 9:30 น.ถึง 10:15 น.ทางช่อง 7 สีแห่งนี้ วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ที่พักยามอ่อนล้ากายใจ ในบ้านของเรา โอบกอดเธอเอาไว้ ให้ทุกร้อนอ่อนสิ้นกำลัง ฉันรู้เธอก็เคยท้อ เมื่อหนทางสู่ฝัน